โลกที่ไม่มีวันหลับไหล การใช้ชีวิตที่ดำเนินไปอย่างต่อเนื่องทุกวัน เมื่อความต้องการของผู้บริโภคมีความหลากหลายมากขึ้น และต้องการที่จะเข้าถึงสินค้าหรือบริการได้อย่างรวดเร็ว อะไรคือเทคโนโลยีที่จะสามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้ทันที เป็นช่องทางที่มีประสิทธิภาพ แก้ไขปัญหาได้ตรงจุด เหมาะกับรูปแบบการใช้ชีวิตที่เร่งรีบ และตอบสนองความต้องการได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราคือคำตอบของเทคโนโลยีที่สามารถทำให้รูปแบบการใช้ชีวิตเดิมๆ เปลี่ยนไป
บริษัทพวกเรายินดีต้อนรับนักลงทุนที่พร้อมจะเป็นส่วนหนึ่งของเรา
เป็นผู้นำธุรกิจการจัดจำหน่ายสินค้าและบริการอัตโนมัติครบวงจร เพื่อสร้างความสะดวกสบายให้ผู้บริโภคด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย Sun Vending Technology
พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ค่ะเริ่มจากโครงสร้างทางการเงินนะคะก็ SVT เนี่ยมีโครงสร้างทางการเงินฐานะทางการเงินที่แข็งแรงนะคะก็มีอัตราส่วนของหนี้สินต่อทุนที่ถือว่าต่ำมากก็ไม่เกินหนึ่งเท่านะคะณปัจจุบันนะคะ ซึ่ง หลังจากที่ระดมทุนตรงนี้มาที่เราก็จะมาใช้ในการขยาย ขยายทำตู้เพิ่มตู้จำนวนตู้ให้มากขึ้นนะคะก็เพื่อเป็นการต่อยอดของธุรกิจของเราแล้วก็ประกอบกับการทำตู้สมาร์ทก็จะทำให้มีโมเดลของธุรกิจที่มันหลากหลายเพิ่มขึ้นก็ทำให้ความสามารถในการทำรายได้แล้วก็กำไรของบริษัทเพิ่มขึ้นมากขึ้นยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของผลประกอบการที่ผ่านมานะคะก็มีอัตราการเติบโตที่ต่อเนื่องนะคะเนื่องจากบริษัทมีการขยายจำนวนตู้ที่วางให้บริการในพื้นที่ต่างๆเพิ่มขึ้นต่อเนื่องทุกปีนะคะ ค่ะก็แล้วก็มีความสามารถในการทำกำไรที่ต่อเนื่องตลอดทุกปีส่วนของนโยบายการจ่ายปันผลก็ไม่ต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะหลังจากที่หักเงินสำรองตามกฎหมายค่ะส่วนของรายได้รายได้ในปีหกหนึ่งเนี่ยก็มียอดขายรายได้รวมอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาทนะคะ หกสอง ก็อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทค่ะก็เติบโต หกเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ในส่วนของปีหกสามก็อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาทก็มีอัตราเติบเติบโตที่ลดลงเล็กน้อย สองเปอร์เซ็นต์ นะคะก็เนื่องจากว่าที่เราเจอภาวะผลกระทบของโควิดในระลอกที่หนึ่งนะคะที่มีการระบาดในประเทศไทยในช่วงตั้งแต่ปลายเดือนมีนาหกสามค่ะก็อาจจะกระทบในบางพื้นที่ที่มีการเนื่องจากด้วยมีการมาตรการล็อกดาวน์ด้วยมาตรการเข้มนะคะก็ทำให้กระทบ
เจอโควิด
ในในช่วง คิว สอง หกสาม ในของปี หกสี่ เนี่ยค่ะ หก หกเดือนแรกเนี่ยก็ตัวเลขก็กลับมามีอัตราเติบโตที่ดีขึ้นจากปี หกสาม นะคะ ถ้าเทียบงวดเดียวกัน ก็เติบโตมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าในช่วงถึงแม้ว่าเราในปี หกสี่ เนี่ยเราจะเจอผลกระทบของโควิดทั้งในระลอกที่สอง ในช่วงของมกรากุมภานะคะ แล้วก็ต่อเนื่องในระลอกที่สาม ในช่วงของเมษา แล้วก็ตลอดทั้ง คิว สอง ของปี หกสี่ อะค่ะ แต่ผลการเติบโตของเราก็ดีกว่าปี หกสาม เพราะเนื่องจากว่าภาคอุตสาหกรรมการส่งออก ที่เรามีการตั้งตู้เป็นหลักอยู่ในเขตอุตสาหกรรม ฟื้นตัวกลับมาดีขึ้นนะคะ ก็เลยทำให้ยอดขายเนี่ยกลับขึ้นมา สินค้าของเราก็คือเป็นสินค้าที่ซื้อซื้อในประเทศทั้งหมดนะคะ ก็สุดหลักๆอย่างที่เรียนว่าก็จะเป็น เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นในส่วนของเครื่องดื่ม ก็ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มชูกำลัง น้ำอัดลมนะคะ แล้วก็พวกของ
เพื่อสุขภาพ
น้ำดื่มสุขภาพ
กาแฟ
กาแฟนะคะ แล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของขนมขบเคี้ยว
นม
นะคะ นมพวกนี้ค่ะ Gross Margin ของเราโดยเฉลี่ยแล้วเนื่องด้วยที่ธุรกิจหลักของเราเป็นการขาย retail สินค้าปลีกนะคะ Gross Margin ก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ Net Net Margin เนี่ยของเราโดยถ้าอยู่ในสถานการณ์ภาวะปกตินะคะ ก็จะทำได้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าถ้าในช่วงที่ที่เจอโควิดก็อาจจะลดลงมาบ้างเล็กน้อยนะคะ
โควิด
เพราะเนื่องจากเป็นการบริหารต้นทุนที่คงที่ก็อาจจะทำให้ลดลงค่ะ